หลังจากที่มีฝนติดต่อกันหลายวัน ชาวเกษตรกรบ้านดงมะกรูด ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ต้องรีบเก็บต้นหอมส่งตลาดเพราะเกรงว่าจะทำให้ต้นหอมนั้นเน่าเร็วกว่าปกติได้ เนื่องจากว่าเป็นหน้าฝน โดยผลผลิตต้นหอมของเกษตรกรนั้นจะออกมาสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก นางน้อยเกษตรกรปลูกหอมก็ได้เปิดเผยว่า ชาวบ้านดงมะกรูดได้ยึดอาชีพหลักปลูกผักนะคะมานานหลายปี ผักที่ปลูกก็จะเป็นผักสวนครัว เช่นผักสลัด ใบโหระพา ใบกระเพรา ผักบุ้งจีน ผักชี และต้นหอมค่ะ โดยตลาดใหญ่ก็คือตลาดนะคะที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ และก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไปขายต่อ หรือเกษตรกรจะนำไปจำหน่ายเองบ้างก็มีเช่นกันสำหรับปัจจุบันนั้นราคาต้นหอมได้ลดราคาจากเดิม กิโลกรัมละ 60-80 บาท เมื่อเข้าสู่หน้าฝนนั้นผลผลิตต้นหอมก็จะมีมาก ราคาจึงได้ลดลงมาอยู่ที่กิโลกรัมละ 15-20 บาท เนื่องจากว่าช่วงหน้าฝนนั้นต้นหอมก็จะถูกแล้วก็มีน้ำมากนะคะกว่าปกติ จึงทำให้ต้นหอมนั้นเหลืองแล้วก็เน่าเร็วกว่าช่วงหน้าแล้ง ถ้าหากว่าไม่มีการเร่งเก็บส่งตลาดก็อาจจะเสียราคาหรือว่าขาดทุนก็อาจจะเป็นไปได้ ส่วนราคานี้ก็อาจจะมีการปรับขึ้นลงได้อีก เนื่องจากว่าราคาของหัวหอมแห้งที่นำมาปลูกนั้น ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรจะสั่งซื้อจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โดยราคาหอมแห้งนั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 100 บาท บางช่วงก็สูงถึง 400 บาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับช่วงของฤดูกาลนั่นเองค่ะ